สบายดีพี่น้องตอนเที่ยงกินข้าวเที่ยงแม่มอนเด้อพี่น้องตำหมักถั่วไข่ลูก แล้วก็ก้อยปลาเมื่อคืนนี่เด้อเอามาอุ่นกินอีก
อืมแซ่บยังมากินอยู่พี่น้อง
มามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงกัน
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ทั้งลาวทั้งไทยกินข้าวนำกันเด้อ เอฟซีหลายๆเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเด้อ
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงกับน้องใจเด้อพี่น้องเด้อกินอยู่กับน้องใจพอดีบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
ไปแซ่บ
เอฟ ซี ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้มากินข้าวเพื่อนนางจ้อยพี่น้อง มาเด้อ เอฟ ซี หักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ กินข้าวแม่มอนเด้อข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนทั้งเมืองนอกทั้งเยอรมันเฮ้ยกินข้าวเที่ยงกันเด้
อืมมันก็แม่งนะมันตัวแปลก
อ
อืมขอบคุณ
แล้วก็เพื่อนทั้งประเทศไทย
เก่า
กินข้าวกันเด้อ
อืม
เล็กซลี่แม็กกี้คิมข้าวเมื่อยได้หละเด้อไปซ้อนเดี๋ยวเป้า
ถึงบอก
ข้าวกันเด้อ โน้ตเขาแม่เด้อลูกเด้อ ไข่ลูกตำมักทั่วแล้วก็ก้อยปลาปากเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องมันบักละลายหนึ่งกิน เอาไว้แบ่งไว้เมื่อคืนนี่ มาอุ่นกินอีก พักกินกับผลมา เปลี่ยนบรรยากาศมาเลย
ปลาแก้วครับ
เขาแค่นั่งจ้อย
มาอบอุ่นใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเย็นอยู่นี่นะพี่น้อง อยู่เพื่อนมันห้อน
มันไก่น้องตะ เป็นแน่
ตูดแม่ม้อนอายแดดมันเพราะว่าอายเฮา เฮาเทพื้นน่ะนะอายปูนน่ะถึงมาใส่ห้อน นั่งบ่ได้ในตูบนะ อันนี้คะแนนมันเย็นแน่
นี่ขอเจ้า
คือไข่ลูกสาวพัน สิบเอ็ดหน่วย ลูกน้อยๆพอดีกิน ลูกบ่ใหญ่พอดีกินสัน
พอดีแซ่บเลยลูกมัน ยังน้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมนิดหน่อยสนิทก่อยจะได้กิน ข้าวต้มมาทันสุกบ่สุกก็ยาเมื่อเขาจะต้มเองละ
มาต้มใหม่อีก
ที่ข้างจะขา เลยเอามาต้มเองมาต้มใหม่ ไปได้
เวลาตำบักถั่วก็แซ่บๆนั่นล่ะ
อืม
กินข้าวเที่ยงมื้อ
เขาน้ำแม่เด้อเอเด้อ เปิดท้องมีเขาน้องเด้อ หมักถั่วก็ซื้อซื้อหมักถั่วเขา
เนี่ยค่ะทำมาพื้นแม่ค่ะตลาดเนาะซื้อซอยคนแหน่ซื้อซอยคนแหน่ ฮักซื้อของไผ่ ผู้ใดก็อยากให้ซื้อ
สองหมัด
อืม
หมัดสองพันกีบหมัดว่าไง เอาสองหมัดสามพัน
แซ่บ
หมักถั่วลาย ถั่วมันเป็นราคา
ถ้าช่วงมันมันมันหลายแล้วมันจะเอาไปหาแลกเขา โหเวกขายมันเขาอยู่ประมาณยก สี่หาวถุง กำพืชมาพวก หัวแตงค่ะ เอาไปแลกเขาเอ่ะ เดี๋ยวมันเนาะ
ถ้ามันนอกเขาเห็น ถึงหน้าร้ายเนาะ
อืมมันจะไปแลกแค่มันนอกแล้วพวกเหล้าเหล้าเขาหล่นเหล้าแล้ว
ทำไมดูใส่ปอกเสียมัน
มึงไปชี้ชวนมึงไปอยู่ทำมันมันมันบ่สะดวกรถยาก มันก็ไปรับส่งทิ้งเลย อ๋อไปซื้อหมูแกงเป็นหมื่นหมูถั่วเป็นหมื่นไงเอาไปแล้วใช่ไหม
เมื่อไรมาเกี่ยวเขาบาวันค่ะ ยังบ่ฮู้
ยังมาสุก
ยังหาไปแล้วเนาะยังหาเลย
แล้วก็โถ
เดือนหกกูบ่จัก
เขาหน้าแรงบ่ มีน้ำเห็ดใส่น้อยอยู่ทางบ้านแล้วก็
น้ำเนื้อขาดน้ำน่อง น้ำข้าง
ไปอยู่พุ่นคือสิขักนะปะเห็ดหน้าแรง
น้ำไม่ได้คลองนาแซงเขาเห็นนาแซงหมดบ้าน
อืม ไปดูนี่ละ
มีส้นรับประทาน
โอ้มันอยู่ใกล้กับชลประทานเลยมันบ่
น้ำเต็มคลองในนาน่ะ บดอึดน้ำน้ำน้องพระเราก็บดอึด น้องเราก็สามน้องพอ อย่างปลา เขาก็ที่ได้เขาหน้าแซงอะไรเขาหน้าปีมันกินบ่ได้ ฝนตกห่ำ
น้ำท่วมมันบ่
ฝนตกเกี่ยวเขาฝนตก เขาดำ
มันตกถึงมันดำเขา
ก้อยปลาสดมันจะแซ่บนะปลาน้ำคลอง แซ่บ ปลาตึกมาใหม่
ลายมือ กันล่างนะปะ
นี่น้ำคลองงมหัวกับกี้แม่
ๆแล้วคอยบะเพร่ามากได้มากินได้แล้วปลา
ทางนี่แห้งน้ำแห้งนะทางบ้านพอเขาแห้งสิได้แล้วปลาเคิงค่ะ
ปลาตึกข้าวเดียวน่ะ
ที่ได้เขาลองหมักไปหาปลาทางบ้านพอฮะ
บ่สนบ่
เขาก็หมักไปคือกันเลย ลงน้ำของ
กินข้าวกลางหาด เนี่ย
อ่า
พายเรือไปกินกลางหาดตกเบ็ดหมูหอยกับกี้ กี้ครับอ่ะ
ครับอยู่ดอกงามเนี่ยไปหาปลานะครับ
ให้
ไปอยู่ในดอนหันเด้กอไข่นะผมกอไข่หั่น
อืม อืม
ถือเตา
ส่วนหลายได้ยินแต่แมงจักจั่นฮ้องนี่เนาะ
อืม
ถือเตาไว้พร้อมปิ้งปลากิน
นั่นแหละค่ะ
ไปกลางดอนน่ะ
แซ่บ
มือได้ พักผ่อน แล้วก็พักไป หน้าเนาะต้องไปรถเนาะแม่สามรอบ
เขาบอกให้ไปไหน
ฮะ
เขาบอกให้ไป
เป็นหยัง
เขาบอกให้ไปจะเป็นอยู่กินนั่นอื่นๆอยู่ในโดนนะเขาบอกให้ไปไหนเขาให้
เอาไว้เขาดอน
อืม
อยู่กลางหันได
อืมเขาบอกให้ไป
อืม อืมจำไว้ มาไปกิน
ไปหาเขียดอะไรบ่หลายเออหนึ่ง พอได้แจวแรง
อืมเปิดไปตอนไหนไปเมื่อเช้านี้ อืม
หาในทุ่งนา
งานนี้
นาเจ้าติดอาวกร อืม
ทางนา
บ่ได้น้ำสาง
นาภาษาจารย์บกเลยนั่ง ยังไม่ได้แหงขาไป
เห็นอยู่บ่ปลา
น้ำพุดอะไร
มี
อืม
ไปเอา
เอามาแรงก่อน
น้องใส่
ไม่ได้
น้องใส่
หน้าปลาแก้ว
มันคุณนะมันอยู่ในนั้นแล้ว
มันเป็นน้ำสางมันเป็นบ่อมันอยู่กับน้องแบบนี้
มัน อืม
ปลาในน้องค่ะมันสิล้างลงห่ะ
ปลาของน้ำมา มาลูกไหนที่นั่ง
เดี๋ยวจะลุกกูจะได้เดี๋ยวจะลุกฮะ
อืม ห้องมองลงหน้าตะลงทำเด้ห้องเดียวกันหั่นแหละ
อืม
เครื่องนาประลง
มาจอกลูก
ไม่มองให้ลงใกล้ๆนี่ยังอยู่บ่
ย่างอยู่ตรงนี้
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดดแดด แดดแท้แดดว่าโคตรไว้ฮ้อน
ลงดินอยู่หวยหกเย็น ตัวนี้จะไปห้าหวยอยู่ พอแล้วว่าแม่บ่อยากไปอันหวยแล้วบอกอยากไปแล้วแต่ยังค่าเห็ดอันเพื่อนน้อยให้จ้อยเด้ให้ร้านเพิ่น พาไปอยู่ว่ะ
กินข้าวปลา
ขอดองมัน
จังเย็น
อืมเขาก็ว่าป่าเขาไม่ได้เขา
อืม
จังบ่ฮ้อน
ป่าด้นแล้ว
อืม ไปพุ่นไปหมองเย็น
กินข้าวปลา กินผักเย็นในเสาร์ค่ะ
อืม
เขาอยากเขาอยากเขาป่าอีกเลยนะเขา
มื้ออื่นได้เป็นเสาร์เนาะ
อืม
เออเนี่ย
อืม
ไปก็ไปละมื้ออื่น
อืม
อยู่เพื่อไรกับเมื่อยแบบนี้
เมื่อแล้วมันนอน นะ มันจะพาอ้วนออกอ้วนออก
อยากไปเลาะป่า
นักแข่งนักขา
แล้วก็เบะออกเบะออก
อืม
บ่สอนกุ้งกินน้ำพอเราเนาะ
ยังมาทันระเบียบแล้วเพื่อนเรา
เออเออเออ
แล้วเราก็เห็นบุญน้ำเมียเราอีก
อืมยังบ่แล้วค่ะ
อืม สามมือเก็บดูเลย เมื่อวานนี่ก็มื่อนี่มื่ออื่นเขาเก็บดูเลย ไปบุญแหละ บุญแจกน้ำเมียแล้วแหละ
กินน้ำแซ่บกว่าเขา
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อืม อืม
อาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่อง น้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากช่องสาลีตาแว่นเด้อ แล้วก็ยายสอนพาเพลิน ข้าวเนื้อกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อบ
บ
บ
าย
าย
าย